มีเวลาบอกวันนี้
โอ้ได้เบิ่ง
เอาถึก
เอาถือจังไหนกี้เอาฟัง
ที่
เมื่อสุดท้ายขึ้นสุดท้ายเลขสิออกน่ะนะ
ที่เอา
ข่อยก็ฝันว่าข่อยขี่รถคันขาวหอเวินเวินอยู่ข่อยก็เลยลงในเฟซให้สามแปดห้า
หอ สวัสดีครับผม
กับข้าวตอนเย็นครับพี่ครับเอาค่าน้ำมันขึ้นขอปูขอยามื้อนี้ขอค่าน้ำมันเด้อปูเด้อมื้อนี้เด้อ
อ่า สวัสดี อ่าเอฟซี
ลูกหลานบ่ขอหยังดอกขอค่าน้ำมัน
อืม
เดินทางแต่ละมื้อละมื้อนี่อย่าให้ขาดก็เป็นพ่อ นะ
อืม
จดเอาไว้ครับพี่ครับสามห้าสองศูนย์นะครับเนาะ
อ่าครับผม
แล้วก็สิไปสรุปท้ายคลิปให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่ครับ
อ่าส สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ่าเป็นจังไดที่จังเร่งใช้ตัดทะเบียนมันเป็นเป็นจังไดพ่อไว้
อ่า เอาเพราะว่ารถไฟเข้ามาเด้มื้อนี้
เอา
อ่าเป็นรถ
สวัสดีครับพ่อไว้ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ่าอ่าเป็นยังไงบ้างที่เร่งใช้ตัดป้ายทะเบียน
ครับ อ๋อเพราะว่าถ้ามีรถคันใหม่ๆบ่เคยเข้ามาจากเกียร์
ฮะ โอ
เข้ามาครั้งแรก
้ ครับ
มาบ้านเจตุกนี่
โอ้ครั้งแรกรถรถรถไผกระสร้าง
ครั้งแรก รถไฟกระซางคอยมาครั้งแรก
บัตรหลงเขามา
แต่ว่าลงเข้ามา แมนเลย
โอ้
ครับแมนเลยสามตัวสองตัวสี่ตัวบางทีอาจสี่ตัวดิ
แมน โอ้
บ่ธรรมดาดิ
เพราะว่า ปูเคยให้โชคให้หมันสิบ่
ครับผมปูเพิ่นเคยให้จังซี่มาตลอด
อ
สิเป็นอ่า
ื ม
เลขรถใหม่เข้ามาปุ๊บนี่สิเป็นสี่ตัวทันที
สี่ตัวก็เคยได้
สี่ตัวก็เคยได้
เอา
เข้าเต็มๆได้สี่ตัวอืม
เอาพี่น้องเอ้ย
เคยได้ยินบ่เนาะครับเนาะ
เนาะ เป็นจังไดจะว่า
เอ่อเพิ่นผู้เพิ่นเคยติดตามมานี่เพิ่นสิฮู้อยู่ดอกครับว่า
เท่
เลขสี่ตัวมีตัวใดแน่ อ่าเพิ่นเคยได้แล้วว่าเถอะไปื
อ มเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ครับผม
บังเอิญพี่น้อง
ครับ
ปกติบ่ได้ขี่จักเที่ยเดิ
เออ
จอด
รถคันนี้สิจอดอยู่บ้านประจำ
บ่ได้ขี่บ่ค่อยได้ออกล่าทางไหนมีแต่รับส่งนักเรียน
เออ โอ้ครับผมอืม
อ่า มื้อนี้ หลงมาแบบใดบุ
เออ
เนาะ
แห่งว่า เพิ่งออกงานในสองงาน
เออ <laughs> ไป
เออ
เอ่อไกลทางไกลบ้านนี่
เอองานแรกก็จัดหนักไปเลย
อ่า อ่า
เออ
แล่นบักสามร้อยกิโล
ครับผมมือนี่
อ่า
งานที่สอง
งานที่สอง
เขามาบ้านเจตุกเป็นครั้งแรก
อ่าโอ้ครั้งแรกพร้อมครับพี่น้องเอ้ยผมเพิ่งเคยออกมา
อ่าครั้งแรกนะครับเด้อ เป็นรถของมหาเฮงครับพี่ครับ
เพิ่นก็เลยว่าขั้นมาอยู่นี่งามได้ดิเป็นเรื่องเลย
ครับ เป็นเรื่องเลยทันทีเลย
โอ้
ผู้ใดไม่เห็นนี่เห็นว่า โศกมะนึงพึ่งพืช
โอ้
เอาครับ
โอ้ครับผม
สวัสดีเจ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
รถไม่เข้ามาเจ้เมื่อนี่เอาเอา
เอา
<laughs>
เถอะฟัง
รถมาซื้อเลขว่ะ
ครับผม
โอ้
ฟังนี่ได้เจ้เด้อ
บ่บังเอิญมันจะขี่มาพอดีแม่เก๋เลยฟาดมากกันเลย
โอ้เลขงามเด้อค่ะสองศูนย์
อืม
ครับผม
สามสองศูนย์
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ผม
สวัสดีครับผม
เอฟซีช่องพอไหวผ้ารวยมหาเฮง
อ่าครับผม
ครับผม
ช่อง
ครับผม
อืม
ไปทางใดสาวเจี๊ยบ
อ่า
อ่าเพิ่นเป็น
บ่บ่ได้มาครับ
เพิ่นเป็นนั่งของแล้วทุกคน
เอ่อเพิ่น
เจ้
เราย่อมออกจากบ้านแล้ว
อยู่นี่นี่ครับผมกล้องเพิ่นก็มาอยู่ครับ
เออแต่ว่า
โอ้ฟังเพิ่นมานะ
มาแต่ซ่อง
เออ มาแตะซ่องครับผม
เออมาแต่ซ่องตัวว่าได้มา
อ่า
ได้ยินข่าวติถึงมา
ฮะ
ฮะ
ได้ยินข่าวติ
เข้าเด้
เอามันมียังไงได้เก้มันมีเส้นยังไงบุ
เข้าจังไหนเข้าจังไหน
ว่าว่าเก้นี่ต้องได้ตัวดีไว้ให้แล้วว่าท่านว่า
ฮะ
เอาบ่ข่าวถือเลขงวดว่างหันนี่ละ
โอ
ตี้
้
เอ้า
เอาบ่รู้ติ
บ่
เอ้าถือเลข
เอาคือเป็นหมู่กันในเฟซอยู่
เอามันบ่มีเวลาบ่ตัวนี้
โอ้บ่ได้เบิ่ง <laughs>
เอ้าถือ
เอาถือจังได๋กี้เอาฟัง
ที่
เมื่อสุดท้ายคืนสุดท้ายเลขสิออกน่ะนะ
บัตร
อีเอ้า
ข่อยก็ฝันว่าข่อยขี่รถคันขาวหอเวินเวินอยู่ข่อยก็เลยลงในเฟซให้สามแปดห้า
หอ โอ
โอ้
เออ เจ้าก็ว่าได้โทรมา
เออก็แม่นอยู่
เออ
เออ
ข่อยยังคิดอยู่ว่างวดนี้ละบ่มีผู้ใดสนใจเพิ่นสิให้ถือ
<laughs>
คิดอยู่เด้เอ๊ะ
ถืออีหลี
บัดลงคลิปบัดลงไล่แล้วบัดก็แล้วว่าเอ้าคือคือบ่ได้โทรหาเจ้
เออ
โอ
คืน
ลื
้
สุดท้ายนั่นนะ
มไปเลย อืม
ที่เลขสิออกตื่นเช้ามาเลขก็ออก
ครับ ครับก็มื้อนั้นก็ไลฟ์สดอยู่
ก็ขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้องทางช่องเนาะก็บ่รู้สิบอกว่าจังใดแต่ว่าผู้ใดในเฟซเขาเจ้าก็คือสิได้เบิดทุกคนนั่นล่ะมีผู้ลางคนว่าเขาเจ้าว่าเลขอันได้ครึ่งเดียวก็มี
อ่า
แม่นเจ้
โอ
ค่ะ
ก็ยินดี้นำเพิ่นเนาะเจ้เนาะถึงสิอ่านบ่อ่านก็ได้คือกัน
ยินดีนำเพิ่นค่ะ
อืม
ครับอืม
ฝันว่าขี่รถหอขึ้นฟ้า
แม่นขี่คันรถคันขาวนั่นหอขึ้นเทิงฟ้า
โอ้
ตัว ว่ามันฝันดีแต่งวด
ก็เลยได้ตัวเดียวนั่นล่ะ
โอ
แขนๆเลย
้โค้งสุดท้ายเลย
แขนแขนสามแปดห้าค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตัวอื่นมันเสี่ยงบ่เข้าข้อยก็บอกอยู่ว่าอันนี้หยังก็อันเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเฮามันเสี่ยงบ่เข้า
อัน
โอ
เออ บ่บ่มีแววอิหยังเลยว่า
้
บ่มิดซีรีบ่เสี่ยงบ่
ซั่นว่า อืม
อืม
ฝันอิหยังเลย
อืม
เอ้า ลืมตัวละ
เออ
เอา
โอ้ฝันโค้งสุดท้าย
อืมเออ
คืนสุดท้ายจะเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ
ครับผม ฝันเกี่ยวแล้วคือปังเลยบาทนี่
จ้า
ปาดโอ้
ก็คือฝันส่วนใหญ่เอาเป็นเลขฝันดีกว่าเนาะเป็นเลขฝันกับปาฏิหาริย์น่ะของปู่ของย่า
อืมครับผม เออ
ครับ
เฮาน่ะ
แม่นอีหลีอยู่ครับผม
ผม
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ผู้เพิ่นได้ก็ดีใจนำเพิ่น
โอ้ย
แห่งว่าก็สิได้หลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นว่ามันเข้าโครงการซะผู้บางคนก็ว่าบ่เอาดอก
เออ
อืม
อืม
เออมันนะ
มัน <laughs> เข้าโครงการ
<laughs> เอาผู้
ผู้ลางคนผู้เพิ่นเชื่อมั่นในปู่ในย่าคืน
ครับผม ครับ
ครับ
หนึ่งเพิ่นก็เอาประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามีเลขตัวเดียวแหมค่ะ
แม่น เพิ่นว่าได้สามสิบห้าบาทเก่าผมคนสิได้
โอ
เออ มันมีเลขแต่สามแปดห้า
้
เฮ็ดจังได๋ก็ได้
อืม
ค่ะ
อยู่แล้วว่าซั่นว่าเอาซะเถาะว่าซั่นว่า
อื
หน่อยก็สร้างหัวมันว่าซั่นอืมผู้เพิ่นได้เนาะ
ม สามแปดห้าก็ตัดเด่นเนาะกับแปดห้าเขา
แม่น
ค่ะ
เต็มเต็มเลย
อืม
โอ
แต่ว่ามื้อนี้
้ อ่า
ไปยามมื้อแลง เออเอาไปค้ากับข้าวไปก่อน
นี่ละค่ะกับเขาวก็อยู่ทางหลังนี่ละ
เออ
เออค้า
มื้อแลง
เออ
กับข้าว
นั่นนั่นบีบออกก็เห็นปัดแปด
ครับผม นี่
โอ้
เลย
ครับ
ว่าแต่คันใดมาเหยียบ
เออ
กับมื้อวานนี่เด้
อืม
เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาอีหยังทะเบียนรถเพิ่นเก้าสามสอง
อ๋อ ครับ
มื้อมื้อก่อนนี่
อ่ะ
สามตัวมื้อวานนี่เด้
อ่ะ
โอ้
เก้าสามสองแล้วก็สามสองอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
โอ้เจ้าของรถเพิ่นมาเพิ่นค่าขับรถเพิ่นเลยบ่ได้
ได้อีก เอ้า อันนี้ก็มาอีกสามสอง
เพิ่นมาไหว้ปู่ ค่ะ
เออ
โอ
เอา
้
ครับเอฟซีครับอืมอืม
เพิ่นมาไหว้ปู่เพิ่นเลยว่าเพิ่นค่าขับรถเพิ่นฮอดบ่ได้มื้อก่อนนี่ก็แม่นนั่งมาแต่สวีเดนมาผู้เดียวครับมาผู้เดียวแต่ก่อสร้าง
ครับ อืม ปัดโพ
ป๊าด
มาทะเบียนรถเพิ่นก็ออกคือกัน
เต้
ค่ะ
เออ
โอ
เพิ่นมาแต่
เอ้า
้
สวีเดนเพิ่นเอาผัวเพิ่นไว้บ้านแล้วเพิ่นก็ขับรถมาผู้เดียวเลยแต่ก่อสร้างนะ
ป๊าด
ค่ะ
มุ่งมั่นเติบเนาะ
เอ้าก่อสร้างชลบุรีพุ่นนี่
แม่น
มันก่อสร้างไหนก่อสร้าง
แม่น
ทางไหนอีก
ไม่ก็ก่อสร้างชลบุรีหั่นแหละ
มีหมู่เดียวนี่เนาะก่อสร้างเนาะ
เออก่อสร้างมันจังไหนสิธนบุรีก่อสร้างมันบ่อยู่
หัวหินบ่ เมื่ออยู่
อยู่ตราดฮึตราดฮึระยองฮึไสเกาะ
อืม
จัด
ช้างไปเบิ่งใหม่ใหม่ข้อยก็บ่อิหยังเกาะล้านซั้นดอกอยู่พัทยาอยู่
อืม
อยู่
ชลบุรีเกาะช้างนั่นจักอยู่ไสเออ
อยู่จันทบุรี อยู่จันทบุรีที่อ่าคิดออกแล้วอยู่จันทน์
อยู่ไส เคยไปอยู่เที่ยหนึ่งแต่
โอ้เพิ่น
ครับ
สมัยเป็นวัยรุ่นพู้นจื่อบ่ได้แล้วเออ
เพราะว่าข้ามไปดูอยู่
<laughs> อ
แม่น
ื
พู้นล่ะจักแม่นอยู่ไส
ม
อืม
เพิ่นขับรถมาผู้เดียวทะเบียนรถเพิ่นก็ออกจั่งมื้อนี้นี่มหาเฮงเอารถมานี่ก็
เออ เออ
อืม
นี่ล่ะเอาทะเบียนรถนี่ล่ะซื้อมื้อแลง
เออ อ่ะยุ้มยุ้มไปโลดบัดนี้
ค่ะ
โอ้
บัดนี้มาเข้าเข้าคู่ความฝันของเจ
ทันได้ฝัน
อ่ะ ฮะ
อืมคือว่า
<laughs>
มันบ่ฝันอีหลีแหมจักสิว่าจั่งใดแต่งวดที่แล้วข้อยก็ว่าแล้วแล้วแล้วเด้
เออ
เออ
บ่มีอิหยังดอกเพราะว่าเลขที่หมู่เจ้าจดไปก็บ่เสี่ยงก็บ่เข้าบ่หยังข้อยก็ซื่อๆอยู่
โอ้
บัดนอนยามกลางคืนคืนเลขสิออกมันแฮ่งฝัน
ครับ
ฝันเมื่อเลขออก
ป้า
ก็เลยคืนเลขแลงเลยเลขสิออกนั่น
อืม
ก็เลยเลยลงให้ในเฟซน่ะ
อ่า
เขาเจ้าก็เลยได้ข้อยก็บ่รู้สิว่าจั่งใดคือกัน
บ่
เออ
เจบ่ฝันนะครับ
มันบ่ฝันบ่หยังเจ้าก็รู้ว่าข้อยบ่รับนำเลขแล้วซุมื้อนี้ข้อยบ่อิหยัง
เออ <laughs>
เอาอันบ่ฝันเกี่ยวกับอันที่เฮ็ดอัน
โอ
ก่อตั้งพญานาค้บ่เจ้ปู่นี่บ่
ฝันมันก็สิเป็นเลขอยู่บ่คุ้มฝันอยู่นี่มันก็บ่เห็นหยัง
เอาเจ้าหั่นล่ะเจ้ฝันว่าจังไดฝันเกี่ยวกับพญานาค
<laughs> เออ
แต่ว่าฝันอยู่เดะข้อยแฮ่งจื่อฝันบ่ได้มื้อคืนข้อยก็ฝันข้อยแฮ่งจื่อฝันข้อยบ่ได้
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
ข้อยจื่อบ่ได้ข้อยเลยบ่ว่าข้อยฝัน
โอ
เออ
มันเป็นจั่งใดบุมันเป็นอิหยังมากมายหลายสิ่งหลายอย่างข้อยแฮ่งจำบ่ได้
้ อืม
เกี่ยวกับองค์ปู่เพิ่นบ่
ก็เกี่ยวกับในนี่ล่ะอาณาบริเวณในนี่ล่ะข้อยแฮ่ง
ฝันแต่อยู่ในนี่
ฝันอยู่ในนี่ล่ะบ่ออกไปไสมาไสจักเที่ย
โอ้
ฝันแต่อยู่ในนี่บ่ออกไปไสมาไสจักเที่ย
เออข้อยบ่ใคร่อิหยังแล้วซุมื้อนี้ผู้ใดชวนไปไสข้อยก็บ่ไป
อืม
เลขที่บ้านนั่นแหล้วก็เกี่ยวกับอยู่นี่เนาะ
อืม <laughs> ฮะ
ฝันไปไสแหม
ฮะ
สะกิดจักหน่อยบ่เจ้บัดนี้
บ่แม่นล่ะบ่ติ
เออ
เพิ่นยามมื้อแลงกันย่าเพิ่นสิให้เพิ่นก็เป็นโพโลโพโลขึ้นจั่งซุมช่างเขามานอนอยู่นี่เขามาแต่พัทยาคนในบ้านล่ะเขาได้
อ๋อ
ครับ
ไปเขามานอนอยู่นี่เต็มอยู่เขาก็
อืม
ทะเบียนรถเขาสี่สี่คันออกซุคันแหม
อืม
ติ
มื้อนี้ออกคันนี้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 
โอ้
โอ
ไล่ออกซุคัน
้ ครับ
ข้อยก็เลยสิเพิ่นสิจั่งใดถามว่ามีเลขโตมักโตหยังบ่
เออ
โตคิดมักอยู่ในใจนั่น
ครับ
แต้มหน้าผากมื้อวันพระที่แล้วก็แม่นเลขห้าศูนย์
เออ
อ้าวนี่เด้ห้าศูนย์
อ้าว
แม่นก็ข้อยจั่งว่าให้เอาอันนี้ไปซื้อ
เออ
<laughs>
โลด
โอ้วันพระที่แล้วอ่าเพิ่นมาบวชมาบานเพิ่นมา
วันพระที่แล้วนั่นน่ะค่ะแก้บนให้ เอฟ ซี
ครับ
ซุมผู้เพิ่นโชคดีนั่นล่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นได้แปดห้าได้หน่อยแหน่ได้หลายแหน่เพิ่นก็ได้เพิ่นก็พากันซื้อแนวมาไหว้ปู่ไหว้ย่า
อ๋อ
โอ
กะระยะนี้ผู้ใดสิบนปู่บนย่าเซาบนไข่ซะก่อนเด้อเพิ่นเซาอยากได้ไข่แล้ว
้ โอ้ เอา
อืมผู้ใดเขาบน ที่แรกเนาะ
เออ
ยายงุ่นเพิ่นบ่แพงดอกเว้าเอาโลด
อ่ะ
ครับ
ยายงุ่นเพิ่นเซาถือเลขมาโดนแล้วแม่นบ่
อืม
เพิ่นบนจั่งใดก็บ่ได้เพิ่นบนจั่งใดก็ได้จากที่เมื่อก่อนนี่แก้บนเดือนละ สามสี่ เที่ยนั่นน่ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกข้อยเลยเห็นนางแดงนี่ล่ะมันบนปูนนี่บนปูนบนเหล็กที่สิสร้างองค์ใหม่นี่
ครับ อ๋อ
มันได้
อืม
ข้อยเลยบอกยายงุ่นเจ้าลองบนเบิ่งกันนะหาเที่ยเพิ่นเพิ่นบ่อยากได้ไข่แล้วเพิ่นลองเจ้าลองบนปูนบนเหล็กเบิ่งกันน่ะยายงุ่นเลยลองมือแรกแตกตั้มเลยสามตัวห้าเจ็ดเจ็ดนั่นมือห้าเจ็ด้เจ็ดเออนั่นล่ะ
โอ โอ้
โอ้
ก็เลยลอง
สามตัวเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย
สามตัวตรงๆเออ
เจ็ดน่ะ ป๊าดตัว
นั่นล่ะ
เราหูผู้เดียวเราเราบ่นผู้เดียวเรา
เราบนก็คือบอกให้เราบนซื่อๆนั่นล่ะเราก็หาเก็บเอาเลขเก่าแล้วนั่นล่ะมาซื้อเลขที่ส่งไปให้ก้อนหน้านั่นน่ะตัวใดมันทันออกเราก็เก็บมาซื้อแล้วว่ามันแห่งดนใจดนจิตดนใจไปเองเพิ่นว่านั่นน่ะที่แรกเพิ่นซื้อห้าสิ้บบาทนึง
อืมโอ เออ
อยู่ดีๆก็อยากไปซื้อให้มันหลายขึ้นว่าซั่น
โอ
เออ
เออ้ นั่นล่ะบัดเพิ่นสิสุกใส่บัดเพิ่นสิให้
อืมครับผม
โอ
แต่ละคน้ก็ให้ใช้
อืม
แบบนี้เอาลองเบิ่งเด้อผู้ใดบนหยังบ่ได้ลองบนปูนบนเหล็กเบิ่ง
ปูนหินทราย
ครับ
กะนั่นละบนเบิ่งแบบปูนกะซักประสอบละร้อยกว่าบาทนึงเนาะ
ครับผม แม่นแม่น
เอ
อ่า
ครับผม
อสิบนจักสอบกันแล้วแต่ลองบน
เออ
อื
ลองเบิ่งฮะเทียเพิ่น
ม
ให้
ครับ
อืม
แยกหมุนเพิ่นบนเหล็กมัดหนึ่งบนปูนสิบสอบแตกตั้มเลยสามตัว
อืม สามตัวเลย้
โอ
ป้าดตัว
โอ้โหโถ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 
<laughs> ว่าย
เนาะ
ว่าย
สาบ่เป็นตาถือกแม่นะ
เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย อืม
อื
ห้าเจ็ดเจ็ดไหมบ่เป็นตาถือกเนี่ยเลขภาษาเลขบ่งาม
ม <laughs>
ผู้ใดสิไปหามักละ
เออแม่นอีหลีอยู่เออ
เออ
เออ
โอ้บ่น่าสิเป็นไปได้เนาะ
เออแต่มันก็เป็นเลขเก่าที่ส่งไปให้เพิ่นแต่โดนแล้วน่ะนะหมาย
ครับ
ครับผม
ถึงแต่ว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาฮือฮักในปู่ในย่าเขาเจ้าสิเขียนเขาเจ้าสิว่องไว้ว่าอันนี้ออกแล้วอันนี้บ่ทันได้ออกนี่คือเลขปู่เลขย่านี่เพิ่นสิเก็บออกจนเบิดกันผู้ใดติดตาม
อืม
อื
กันผู้ใดนั่น
ครับ
ม
เพิ่นสิเก็บออกอยู่จนเบิดพุ่นล่ะเพิ่นจังเศร้าออก
มื้อนี้แสดงว่า เอฟ ซี โชคดีจ้ะนี่
อืม
สามห้าสองศูนย์
ค่ะนี่ล่ะทะเบียนรถคันของมหาเฮงนี่
อืม
เออ
ล่ะ
เอาไปหมุนอยู่หั่นเพราะว่า
แม่น
ตรงกับใจเจ้อีกห้าศูนย์อีกแต่ว่าห้าศูนย์สามห้านี่มันโดนหลายก็ได้เป็นซื่อๆบ่เจ้
แม่นค่ะ มักหกห้าศูนย์
ในใจอ่ะ
แม่นเราแต้มหน้าผากก็เลยได้ห้าศูนย์
อืมครับผม้
โอ
อืมมักหกห้าศูนย์
ค่ะ
อ๋อมันก็มีมาหมดตัวซั่นน่ะแสดงว่าหกห้านี่ก็ถือใจผู้บางคนอีกอยู่ซั่นน่ะ
อื
มาแต่ไสมันดังมาแต่ไสอย่าซ่าข่อยเด้อข่อยบ่ลำน้ำเลขแล้ว
ม
อันนี้เด้เจ้หกห้าก็ได้
เด้ซุมื้อนี้ เออแต่รถเจ้าก็เอาหกห้าอยู่
เออ มันออกแต่อยู่นี่คือกันอันนี้ก็คือกันหมด
โอ้ส่วนตัวเจ้
ห้าแปดสี่
แต่ว่ามหาเฮงนี่สิเป็นอีหยังกับหม่องนี้อยู่
เออ
ว่าแต่เล่ามาเหยียบนี่มือใดรถเล่าออกเลยเอ้าเจ้าบ่สังเกตติ
ฮะเป๊ะ เป๊ะ โอ
เออ
รถ้เขาผู้อื่นเขาสิออกผู้ละเกีย
เออ
แต่มาใหม่
เออ
แต่รถเจ้าว่าแต่มาขั้นดำเจ้า
ครับ
เออ
อ่า
ยามมื้อแลงเมียมันก็ออกเทีละสามตัวสามตัวอยู่
ครับผม
เออแม่น
หั่นน่ะเห็นบ่รถขั้นดำเจ้า
แมนแมน ครับผม
เออ หนึ่งแปดหก
แม่นมันเที่ยวออกอยู่หั่นละหนึ่งแปดหก
ถ้านั้นออกแล้วออกอีกครับ
หนึ่งหกสี่อยู่หั่นน่ะแปดหกสี่อยู่หั่นน่ะเออ
ห้าหกสี่
อย่าไปซื้อตัวอื่นซื้อหนึ่งแปดหกว่า
เออนั่นละ
เออ
เด็กบ้านเจม
โอ
แม่น
้
เออ
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกัน มันตรงกันกับเลขที่บ้าน
อ
ค่ะมัน
ืม
มันตรงกันกับเลขที่บ้านยามเจ้ามาบัดใดข้อยเลยมีความรู้สึกว่ายามมื้อแลงนี่ซื้ออันนั้นน่ะ อืม
<laughs>
แต่ว่า
อืม
แต่มื้อนี้มาตรงกับเลขมาก
เออตรง
โอ
ซื้อมักซื่อๆเด้อข้อยบ่ซื้อเด้อข้อยเซาซื้อเลขแล้ว
กับเล้ขมัก
โอ้
มักสองตัวหรือสามตัวเจ้
เออข้อยเซาซื้อเลขแล้วซุมื้อนี้
มักสองตัวหรือสามตัวเจ้
มักสามตัวเลยสองห้าศูนย์ทั้งมักหกห้าศูนย์นั่นล่ะ
สองห้าศูนย์
โอ
อืม
สองห้าศูนย์ห้าสองศูนย์สามตัวอยู่นี่เลยครับอีซี่ครับ
้ โอ
ว่าบ่ซื้อมันสิเจ็บปากอีกข้อยสิบาปงวดก่อนนี่ข้อยมักแปดห้าหลายเขาอั้นแม่นบ่ล่ะเขา
้
เออ
ครับ
อั้นสามแปดห้า
อ
ข้อยก็หาเอาศูนย์แปดห้าหาเอานั่นเอานี่ใส่มาโอ้ยเสียดายศูนย์แปดห้ามันไปออกอันสามตัวหน้า
ื ม อื ม
โอ้โอ้แม่นแม่น
สามกัน
อืม มันสิเจ็บปากตัว
อืม
เออ
ว่าบ่ซื้อ
สาม ห้าสองศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ
สองคน
ไปกินมื้อแรง แต่งชุดไทยไว้ครับ เอฟ ซี ครับ
อ่ะ
แต่งชุดไทยเอาไว้ไปซื้อกับข้าวตอนเย็น เอฟซี
อืม
ครับ อย่าลืมอย่าพลาด
บ่ได้ลงให้เพิ่นเก้าสามสองมื้อวานนี่รถเพิ่นมาไหว้ปู่ไหว้ย่าสามตัวเลยสองรอบพุ่นน่ะ
โอ้
อื
เสียดาย
ม
บ่ได้ถ่ายลงให้เพิ่น
เออ ว่า เก้าสามสอง
แม่น
เอาอยู่นี่ก็มีอีกคือเก่าครับอีซี่ครับมาอีกแล้ว
อืม อ่ะ
มือแรงนะครับเนาะกับเขาแรง
ผมเนาะขอให้ปังๆ